าสุดครึ่งปีที่แล้ว
ถามว่าดูอยู่
เอาลูกแตกมาเปิดให้ เพราะว่าลูกแตกลูกค้าไม่เอา ลูกค้ากลัวอะไรไม่รู้ ลูกค้าบอกว่าไม่อยากได้แบบนี้
เฮ้ย อย่าตดใส่หน้าฉันนะ
หนูจะขี้ด้วยถ้าเป็นพี่อ่ะ
มาเดี๋ยวดูขาสั้นกันตัวนี้ป้ายแอปเปิลค่ะราคา ไม่รู้
มีเมนด้วยเธอ
ราคากี่บาทอ่ะ SHC ราคาเท่าไหร่
LX แขนสั้นราคาเท่าไหร่คะ
ลูกค้าจ๋าเมื่อประมาณ2วันที่แล้วนะคะหนูขาย 3,200 แต่วันนี้เราขายอยู่ที่ 2,900 ซื้อ2ลูกลด300ค่ะ เอาไปเถอะแม่
และ รับสองนี่คืองานอะไรครับ งานเมื่อกี้หรือว่าไงครับ
อ๋อรับ EP 2ใช่ไหมแม่
เขาเขียนว่ารับสองอ่ะ
EP 2,790ใช่ไหมแม่
รับ 2,790ค่ะลูกค้าเสื้อสาวอวบเนาะป้ายกีก้า
แม่พิมพ์ไอเนี่ยคอมเมนต์ตัวเองที่แคปข้างล่าง
แคปได้เลยค่ะแคปหนูสวยๆ
บอกแอดมินด้วย อันนี้ 3,900ลูกรีวิว37จ้ะ
ไปเลยอ่ะต่อไปค่ะลูกค้า
2 ลูกลด 300
ตัวนี้เป็น รวมกางเกงเนาะลูกค้าขาสั้นสวยมาก
เป็นทรงเอวสูงโคตรน่ารัก
ดูดิ น่ารักปะ
เห็นหนูไหม
จะบอกว่างานนี้ลูกค้าเราเคยเปิดไปครั้งที่แล้วก็ค่อนข้างนานแล้วแหละแล้วก็ไม่มีของเลย
เห็นปะวะ
ของเข้าเพิ่มแล้วนะคะลูกค้าตัวนี้ผ้าไรอยู่ที่
โคตรน่ารัก
3,900 บาทลูกรีวิวเหลือเพียง 3,700 แม่คละเอวคละไซส์นะคะแฟชั่นไปดูกันว่างานจะเป็นเช่นไรบ้าง
อ๋อ อย่างนี้เรียกกางเกงกระโปรงแมนบอล
อุ้ยสวยอ่ะอุ้ยน่ารักค่ะพี่เปิ้ล
น่ารัก เหยียดสิ
ดูงานดิ
แล้วมันเป็นทรงเอวสูงหน้าร้อนเดี๋ยวคนหากันเพียบ
จะบอกว่า
หากันควัก
ไม่ว่าจะสีพงสีพื้นหรือเป็นลายปริ้นมีทั้งหมดนะคะลูกค้าในกระสอบนี้
รวมเลยรวมเลยอุ้ยน่ารักอะเธอ
รัดก่อน
น่ารัก ดูสิลูกค้ามันสวยมากนะแล้วคือ
อ่ะ ลูกค้าจ๋าน่ารัก
ไซส์ใหญ่ๆเพียบเลย
S M L XL มีทั้งหมดนะคะลูกค้าเป็นขาไซส์นะคะตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่40 กิโลค่ะลูกค้าในราคา 3,900 บาทนะคะรีวิว 37 อุ้ยใช่
เนี่ยมันมีไซส์ใหญ่ให้เล่นเยอะว่ะ
หนูบอกว่าแต่ก่อนอะลูกค้าตัวเล็กจริงแต่เดี๋ยวนี้ลูกค้าหนูใส่ไซส์ L ก็ใส่ได้แม่
ดูดิบางตัวจูเนียร์ใส่ยังหลวมเลยนะ
ดูดิ แล้วเนี่ยลูกค้าผ้าใหม่นะดูกันได้เลยค่ะลูกค้าตามเนื้อผ้าเลยนะคะลูกค้าชอบถูกใจเอาไปหนูบอกเลยทำราคากันได้ดีตัวเนี้ยแม่เอาไปคู่นะหนูบอกให้ซื้อคู่ไปได้เลยกับ
เอวสูงหมดเลย
LSS น่ะใส่คู่กันได้เลยแม่
ลดด้วย
น่ารักเลยแล้วก็คือลดอีก
ดูดิ น่ารัก
เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3900 รีวิวเหลือ 37 ค่ะลูกค้า
กระสอบหนึ่งประมาณ210ตัวจ้ะ
3700 ประมาณ210ตัวลูกค้า ตกต่อตัวประมาณ210ตัวใช่ไหมพี่เปิ้ล
ประมาณ20 บาทถึงปะวะ10 กว่าบาทเนาะ
3,900ต้องเป็น37ดิ
โอ้ยน่ารักว่า
37นะคะลูกค้าหารประมาณ220ป่ะพี่210 210ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ประมาณ17 บาทแม่ ต้นทุน17 บาทค่ะ
เนี่ยลูกค้าทรงเอวสูงหมดเลยนะ
เนี่ยแม่หนูเห็นเขาขายกันแบบนี้59 2ตัวร้อยหรือจะขาย 39ใช่แบบนี้เลยลูกค้า
จริงเหรอ
ไปดูกันได้เลยนะคะ
ดีเลยวะ
ในตามตลาดมีขายแน่นอนแบบนี้ลูกค้าอันนี้ต้นทุน17
แล้วมันออกตัวใหญ่เยอะด้วยนะ
บาท 17 บาทแม่ อุ๊ยไซส์ดีจริงอะ
ออกตัวใหญ่เยอะด้วย ดีจังพี่โต้งละอีกทะเบียนรถ
อุ๊ยน่ารัก ลูกค้าใครรับแจ้งได้เลยนะคะ
อะไรนะคะ
เอาสองทะเบียนรถเลยได้ไหม
ก็น่าจะสองทะเบียนรถ
หรอ
ใครรับแจ้งได้เลยนะ
รับสอง
หนูเปิดให้ดูแม่ถูกใจเอาไป
พี่สาวรัตน์
ถูกใจเอาไปนะคะ
รับ LSS 2ลูกหรือเปล่า
LS 2ลูกหรือว่าเสื้อสาวอวบ EP 2ค่ะแม่
แม่แคปแล้วบอกแอดมินเลยดูดิตัวไซส์ใหญ่ก็มีนะล็อตนี้ดีเวอร์
แม่ระบุให้หนูหน่อย
ถึงว่าทำไมพี่ติ๊กเอาหมด
เนี่ยแม่ดูดิ ดูงานกันก่อน
จะบอกว่าลูกค้า มีลูกค้าท่านหนึ่งนะคะขายลงห้าง นี่แหละขายลงห้าง
หนูอยู่ตรงกลางปะ
ขายลงห้างนะจ๊ะ
เฮ้ยเราต้องเอากล้องนี้ดีถูกแล้ว มองไม่เห็นกล้องอ่ะ พี่ต้อง มันได้ปะ
อุ้ย
ขยับมาทางนี้หน่อย
เปิดล่าสุดครึ่งปีที่แล้วพี่เอ้ย
เห็นไหมหนูว่าแล้ว ใช่ไม่มีของวิ
น่ารักเนาะคือ มันดีตรงมันมีไซส์ใหญ่ให้พี่เล่นเยอะมากอะ
What is fashion ลูกค้าน่ารักมาก
ตกตัว10 กว่าบาทพี่เอ้
ใช่10 กว่าบาทลูกค้า
ย
ต้นทุนไม่ถึง20นะแม่
พี่เอ้ย10 กว่าบาทพี่เอ้ย
ดูดิ ผ้ารวมกันไปเลยลูกค้าหูดูดิ งานอารมณ์อะไรเนี่ยลูกค้างานจีนอ่ะ
หลุดหมดอารมณ์อะไร
น้องจะเป็นงานอย่างเงี้ย แฟชั่นแต่งอะไรอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า
แต่งหมุดเนาะ หมุดจีนปะ
น่ารักมาก เนี่ย เป็นเอวสูงนะคะ ลูกค้าคลาสไซส์นะ S M L X L มีทั้งหมดอุ้ยสวยมากพี่เปิ้ล
สวย ว่า สวยว่า
โคตรผู้ดีเนี่ย เอาง่ายๆใส่กระโปรงกางเกงตัวเนี้ยกับเสื้อยืดสีขาวยังสวยเลยแม่
น่ารัก
เนี่ยดูดิ
สวยว่า
น่ารักมาก ต้นทุนไม่ถึง20 บาทลูกค้า
แม่ใครรับลูกนี้ส่งพรุ่งนี้ค่ะ
ไซส์ใหญ่เยอะไหมคะ
ใครรับ อันนี้เหรอแม่
ใหญ่เยอะดิเอาดูอ่ะลูกค้าดูอ่ะ
ใช่ใช่ หนูอ่ะส่วนตัว
หนูใส่ให้ลูกค้าดูสิว่าหนูใส่ได้ป่ะ
หนูใส่ไซส์
หลวมเลย มีไซส์ใหญ่เยอะนะคะ
L อ่ะลูกค้า
ไซส์ใหญ่ให้เล่นเยอะกว่าเดิม
แต่ว่าหนูไม่รู้มันจะติดกางเกงหนูไหม
คือสมัยก่อนนะมันคือไซส์แค่หนูเนอะ S M เนอะ L หายากมากตอนนี้คือไซส์ L เยอะมากเดี๋ยวดูจูเนียร์ใส่จูเนียร์ใส่กางเกงไซส์ L นะคะแล้วใส่กางเกงด้วยตัวหนึ่ง
เฮ้ย ผิดได้นะ
ใส่กางเกงด้วยตัวหนึ่งลูกค้าดู มีไซส์ใหญ่ให้เล่นเยอะมากจูเนียร์ใส่ยังหลวมเลย
ปกติหนูใส่กางเกงเอวประมาณเอว30ลูกค้าสะโพกหนู39เลยนะ
ว้ายถามจริงเธอสะโพกดินระเบิดมาก
เนี่ยใช่ ลูกค้าดูอันนี้คือหนูใส่2ตัวนะคะ
ใช่
2 ตัวนะแม่
เอวสูงหมดเลยนะคะเอวสูงหมดเลย
สวยมากใส่แล้วเป็นแบบนี้เลย ลูกค้าเป็นคลาสไซส์ค่ะ
LSS ไซส์ใหญ่เยอะมากพี่ดูรีวิวล่าสุดนะ 2,900ซื้อ 2ลด 300นะคะ
ใช่ LS ก็ใหญ่เหมือนกัน
LSS
เนี่ยลูกค้าสวยมาก
เดี๋ยววันไหนจะนัดกันเนาะเปิด LSS อย่างเดียว10
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ลูกขอเป็นวันเสาร์ได้ไหมแม่
อุ้ยสวยอ่ะ
โอ้ใช่วันศุกร์หยุดนะแม่
อุ้ยสวยมาก
ขอเป็นวันเสาร์ได้ไหมเดี๋ยวเปิดให้10 ลูกเลยโชว์
ลูกค้าใครรับนะคะ ลูกค้าผ้าไหลที่39รีวิว37เอาไปเลยแม่ เอวสูงเอวโซะใส่กับกางเกงกับเสื้อ
เสื้ออะไรก็ได้ค่ะ
LS ก็ได้นะคะ หรือว่าเสื้อคัตตอนก็ได้ลูกค้าเนี่ยต่อให้จะเป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาวคอปกยัง
ไปวันไหนนะ
ไป
สวยเลยแม่
ไปวันไหนนะ
ไหนอีกอ่ะ อุ้ยน่ารัก
ไปวันเสาร์ใช่ไหม
ไปไหนอ่ะ นี่ ยันหยุดเดี๋ยวกูหักเลยเดี๋ยวก่อน
นี่ลูกค้า
ไปงง
น่ารักมาก
ไม่ยืนงงอยู่
ไม่เตรียมพี่แปะบอกไม่เตรียมกูเลยเธอนี้ใส่ยังไงวะ
ไป
อันนี้
เอานั้นไปใส่อันนั้นน่ารัก
ไม่เตรียมกับกูเลยนะมึงอ่ะโอ้โห
เป็น detail
มึงก็ขับไปขับไปก่อน
น่ารัก
ทำไมมึงไม่ครับหรอ
โอ้โหไม่มีอะไรเลย
บอกจะรีวิววันเสาร์10 ลูกแม่งบอกว่าไม่อยู่ใครไปไหนเออคนตีนวะ
ลาเหรอ อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
แม่งก็ยืนงงอยู่เลยนะเมื่อกี้อ่ะ
น่ารักมากสีขาว ลูกค้าขาวล้วนคอตตอนอย่างนี้เรา
ไอ้ปีหน้ากระบา
อันนี้กางเกง
มีนะ
ไปบวชด้วยเหรอ
นะ กระโปรงกางเกง
อันนี้พี่เขาจะบวชแล้วนะพี่
ใครจะบวช
อันนี้ขาวล้วนแบบนี้มีนะบอกลูกค้าหน่อย
ไปจะไปบวชแล้วปีหน้าเขาบอกปีหน้าจะไป
ขาวล้วนแบบนี้มีนะ
ไม่รอนะ
มีแบบเป็นรวมผ้าเหรอ
ใช่เป็นผ้าแบบนี้ใช่ที่ไม่ใช่ยีนนะ
จริงเหรอ แต่ว่า เราจะมีมาอีก item เหรอ
ใช่บอกลูกค้าก็
Spoil เรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้าใครเก็บกางเกงยีนยากนะคะ
ฉันหลุดเหรอเนี่ย
จะไป
ให้ดูก่อน
เดี๋ยวเราจะมีงานแบบประมาณเขาเรียกว่ารวมผ้าสีขาวใช่ไหมพี่เปิ้ลรวมผ้า
ไม่รู้
ใช่
สีขาวอาจจะเป็น
กางเกงคอตตอนแบบเนี้ย
ค้าทรงกันไปนั่นแหละลูกค้าแบบนี้นะคะ ลูกค้า เพราะว่าตอนนี้งานสีขาวกางเกงยีนหนูขายไม่พอหรอกแม่
มีไซส์ใหญ่
Amazing มากอยู่มา1 ปีเพิ่งจะได้เปิด
แอบเปิดด้วยของมันได้แบบเกินมาถึงได้เปิดเนี่ย
ดูดิ
ลูกค้าทุกคนพร้อมเหมาอ่ะ
สั่งข้าวว่า
ดูดิแม่
30 20 30ลูกลูกค้าทุกคนพร้อมเหมา
เนี่ยลูกค้าไซส์ดีนะแม่สวยด้วย
ยอมใจ
คือน้องพอน้องเป็นทรงกางเกงอย่างเงี้ยแม่มันใส่กับเสื้อผ้าง่ายมาก
แม่จะบอกให้ว่า SKJ หนูเสื้อกันหนาวหมดแล้วนะคะ
โดนหิ้วไปแล้ว
ลูกค้าคิดดูมันสวยมากขนาดไหนที่ว่า50มากี่ลูกวะ50ป่ะ50กว่าหมดไปแล้วจ้ะ
40
เอาล่ะบวกเยอะอีกแล้ว48 ลูก
ลูกค้าสวยมาก
48 ลูกหมดเลยในพริบตา
ใส่ให้ดู
พวกแอนตรงนี้เป็นกางเกงเอวสูงหมดนะคะลูกค้า
ใช่ลูกค้าเป็นเอวสูงนะ เนี่ยลูกค้าโอ้ยอันนี้เห็นยากจัง
มันใกล้ไปหรือเปล่า
เปล่าหนูใส่สีมันใกล้เคียงกัน ลูกค้าไซส์ดีนะคะลูกค้าปกติหนูใส่กางเกงไซส์ L XL นะแม่ สะโพกมา 39ลูกค้าใส่ได้แน่นอน
ใช่
เอาไปเลย
นี่ขนาด L ยังจับยัดเลย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เอวสูงหมดเลยนะลูกค้า
ลูกค้า
อุ้ยสวยตัวนี้ก็สวยอ่ะตัวนี้ก็สวยอ่ะ
คนเนื้อเขามันยุ่ย
เปลี่ยนอีกแล้วหอย นี่อันนี้ไซส์หนูจะใส่เป็นใส่ไซส์ S ก็ยังหลวมเลยนะ
ขนาดไซส์ L นะยังยัดได้เลยครับแสดงว่า
ยังหลวมเลยนะ
เนื้อมันยุ่ย
โอ้โหเนื้อยุ่ยเลยเหรอแรงมากลูกค้ามีไซส์ใหญ่ให้เล่นเยอะนะเป็นทรงเอวสูงทั้งหมดนะคะเห็นไม่ชัดบอกนะ
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้คุณ เดี๋ยวต่อไปหนูจะใส่กางเกงเลกกิ้งกับเสื้อแขนยาวไลฟ์สด
เนี่ยกางเกงนะลูกค้าน้องเป็นกางเกงกระโปรงน่ารักมาก เปิดปิดให้พี่เขายัง
เฮ้ยอันนี้สวยอ่ะ
ไอ้บอกเขาคิดค่าส่งเท่าไหร่อ่ะนิ่มอ่ะ
ใส่ไม่ได้หรอก
ปลายทางพี่
แล้วเขาบอกค่าส่งเองปะ
ไม่บอกพี่เพราะเป็นปลายทางช่างกับวัดพี่
อ๋อไปทางวัด
ใช่
อ๋อ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ลิ้น
หูดูดิอันนี้ใหญ่มาก
ใช่
แม่ใส่ไม่ได้ลูกค้ามันเดี๋ยวทาให้ดู มันใหญ่มากแม่หนูใส่ให้ดูดูดิแม่หนูใส่ได้สองคนอะ
เอาบูลลี่เหรอบูลลี่
อยากรู้ว่ามีไซส์ใหญ่เยอะไหมบอสยังใส่หลวมเลยตัวเนี้ย
แม่มันน่ารักมากเป็นเอวสูงนะคะลูกค้าเป็นเอวสูง
ไม่เชื่อค่ะว่าบอสใส่หลวม
พี่
บอสใส่ดูค่ะลูกค้าบอก
ฮะ
ลูกค้าบอกใส่ดูหน่อยใส่หลวมจริงเปล่า
ลูกค้าคอมเมนต์เหรอพี่
เอวหลวมแต่ติดขาค่ะ
อุ้ยแรงมากอยู่ไหนแล้ว
เพราะว่าพี่บอสขาใหญ่เป็นขาใหญ่ตรงนี้เลย
ถอดกางเกงมา เดี๋ยวบอสใส่ให้ดูค่ะ
อุ้ยสวยอ่ะ อุ้ยสวยมาก
ดูท่าทางก็ชอบเหมือนกันนะ
ลูกค้าสวยมาก
ชอบ กางเกงลูกค้าบอสเป็นคนใส่กางเกงไซส์36เอว36แล้วเองจะไม่ถอดกางเกงข้างในเลยเหรอ
ไม่ได้มันติดกางเกง
ไม่ติด
ติดโทรศัพท์
โทรศัพท์ออกยังแล้วกระเป๋าแม่งเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยเลิศว่ะ
มาให้ลูกค้าดูดิ
เฮ้ยเลิศว่ะ
แต่รูดไม่ได้นะ
ไข่อีกเวนกรรม
ใส่กลับด้านไหมน่ะ
เอากระเป๋าข้างหน้ากระเป๋าข้างหลังอะ
เออไม่เป็นไรให้ลูกค้าดู
มาได้ไงวะเนี่ย
แต่รูดไม่ได้นะ
เออก็ให้เขาดูว่าใส่มันก็ใหญ่
หันหลังมาไม่ไรกูพูดอย่างเงี้ยลูกค้าดูบอสใส่ได้บอสกางเกงเอวสักไอพี่ว่าอันนี้ข้างหน้าปะวะหมุนดิ
เออให้ลูกค้าดู
ไม่รู้
เนี่ยแม่บอสยังใส่ได้เลยไป
<laughs>
หมดเวลาของเจ้า
มาได้ไงวะเนี่ย
ดูดิลูกค้าน่ารัก ทรงน่ารัก
ปกติไม่เคยใส่อย่างนี้ใส่แต่ปกติใส่จีสติง
ให้ลูกค้าดูว่ามีไซส์ไหนบ้าง
ขาสั้นสาวอวบมีไหมคะ
แม่มันมีแต่คาไซส์เจนี่ไซส์ XL Uniqlo เทียบเอาแม่เอาเทียบเอา
XL ค่ะลูกค้า Uniqlo
เทียบไซส์เอา
XL
LSS ประมาณกี่ตัวคะ
อันนี้ของ Uniqlo นะประมาณ 250
LSS ประมาณ 240 ตัวค่ะลูกค้าบวกลบนะตัว R ตัว LSS จะเป็นน้ำหนัก 40 กิโลนะคะลูกค้า 40 กิโลประมาณ 240 ตัวบวกลบต้นทุนประมาณ 13-14 บาทค่ะลูกค้าจ๋าสามารถขอดู ตัวอย่างงานก่อนได้นะคะลูกค้าดูดิแม่ สวยมาก
อุ้ยลูกค้าสวยจริงอะเนี่ยน่ารักมาก
เป็น item ที่ สวย งาน
เอาเลย
หนูจะบอกว่างานไซส์ดีกว่ารอบที่แล้วอ่ะเพราะว่ารอบที่แล้ว
ใช่ คือไซส์ดีกว่าทุกครั้งเนอะทุกที่จะมีแต่ตัวเล็ก
ใช่มีตัวเล็ก
ขาสั้นสาวอวบของเราเป็นยีนเหรอใช่ไหม
ๆขาสั้นสาวอวบเราไม่เห็นมีนะพี่มีแต่ขายาวสาวอวบจ้ะ
ขาสั้นสาวอวบบอกมีจ้า
ขาสั้นสาวอวบไม่มีนะ
มีเหรอเราไม่เคยเปิดเลย แม่ดู เออแต่หนูว่าจริงๆควรมีนะพี่เปิ้ล เราจะได้ขายคู่กับเสื้อสาวอวบได้
หรอ งงไปหมดแล้วแม่
นี่ตอนนี้มีในโกดังมีประมาณ300 ล้านรายการแล้วลูกค้า
จำ รายการไม่ได้แล้วพี่หนูสั่งเองหนูยังจำไม่ได้แล้วมีอะไรมั่ง
จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน
งงไปหมดแล้วตอนนี้ สวยมาก ขาสั้นควรเอาเนี่ยไซส์เริ่มเทิมนี่น่าจะ 2XL เนอะ น่าจะแบบ
อุ้ยสวยแต่ทรงสวยนะ
ใหญ่มาก จูใส่ไม่ได้หรอก เอวสูงนะเนี่ย
แต่ทรงสวยนะอย่าว่า
ไม่ว่าอะไรเลยเราจะบอกว่ามันใหญ่
อุ้ยน่ารักมาก อุ้ยตัวนี้เป็นกระโปรงกางเกงลูกค้า น่ารักมาก
อ่ะตัวนี้พี่ใส่ได้ไซส์ S
หนูใส่ได้ค่ะข้างหนึ่ง ลูกค้าดูดิ
เฮ้ยลูกค้ามันออกตัวใหญ่เยอะมากเลยอ่ะ ไม่แน่ใจว่าชอบกันไหม
ดู เอวสูง
ไป
แต่งานจีนเนาะลูกค้าภาวนาให้แค่มีตัวใหญ่พอ แล้วก็โอเคเลยงานนี้ เพราะว่างานจีนนะคะลูกค้าคือแฟชั่นใช่
สวยมากแฟชั่นเนาะ
น้องคนจีนแต่ก่อนเขาไม่ค่อยกินข้าวหรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจแต่เดี๋ยวนี้เขากินข้าวเยอะแล้วค่ะ
เธอเขากินเป็นชามเลยเว้ยหรือกำมังดูดิไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลยลูกค้าใหญ่เยอะว่ะ
ดูดิลูกค้าสวยมาก อุ้ยอันนี้ก็น่ารักเนี่ยเห็นปะ
ใหญ่เยอะอ่ะดูดิใหญ่อีกแล้วว่ะ
ลูกค้าน่ารักมาก
XL อีกแล้วลูกค้า
น่ารักมาก ใส่ได้เปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
ไซส์ใหญ่เยอะมาก
ลองให้ดูก่อน
ชี่
เนี่ยลูกค้าหนูจะชอบติดสะโพก แต่แป๊บนึง
ที่รีวิวอยู่กี่ตัวคะประมาณ
ลูกค้ายังไม่ได้นับเลยจ้ะ
ใช่แต่โดยประมาณ210ตัวนะคะ สวยๆทั้งนั้นลูกค้าขี้เกียจติดกระดุมนะแต่น้องสวยมาเอาไปติดก็ได้
อุ้ยตัวนี้ก็สวยอ่ะ
กางเกงสาวอวบมี อะไรบ้างคะ
อุ้ยพี่เปิ้ลสวยอ่ะ
มีเป็นขายาวค่ะ ขายาวค่ะยีนขายาวแล้วก็เป็นยีน4-5 ส่วนแต่ยีน4-5 ส่วนหมดแล้วเนาะ
ลูกค้าน่ารักมาก ดูดิ
นอกนั้นก็จะเป็นเสื้อสาวอวบเดรสสาวอวบจ้ะ
พี่เปิ้ลสวยอ่ะ ดูดิ
ใส่ไม่ถูกเลยเธอมันน่ารักไปหมดเลยอะ
เออจริง เนี่ย ลูกค้าดูดิ น่ารักมาก
มีงานเด็กไหมคะ
มีค่ะพี่อยากได้งานไหนมีเยอะมากรายการเด็กสเวตเตอร์เด็กไหมพรมเด็กมิงเด็กเดทเด็ก
งานเด็ก เป็นตัวไหนคะ
มีปะวะไม่รู้เด็ก
ดูดิลูกค้า
กระเป๋าเด็ก คลุมเท้าเด็ก
คือหนูจะบอกว่าลูกค้าพอบางทีอ่ะ
เยอะมาก
ต้องดูไปเรื่อยๆจะเห็นทรงนะคะ ลูกค้าเพราะว่าจริงๆทั้งกางเกงทั้งเสื้ออะไรก็แล้วแต่ลูกค้าพอหนูมาโชว์แบบเนี้ย มันเป็นแบบแบนๆเนาะก็อาจจะดูยาก
รวมบางเด็กมีแม่รวมบางเด็กโอ้ยไซส์ใหญ่
แม่ อันนี้คือสวยหุยพี่เปิ้ลตัวนี้สวยมากอ่ะ
แม่ใส่ไม่ได้ตัวนี้มันหลวมมาดูดิ
น่ารักมากแขวนค่ะ
นี่ XL แม่อย่าไปเริ่มเทิม
แขวนค่ะ
ไฮโซเนาะเมื่อกี้เนาะลูกคุณหนู
ดูดิจริงดูดิ
เธอต้องรีวิวทวิตว่ะ
เนี่ยลูกค้ากับตัวเนี้ยนะ ลูกค้าเอา LSS ไปด้วยเลย
กู
หรือเสื้อยืดขาวอะไรอย่างเงี้ย
เข้ากันเนาะ
ใส่แบบตัวใหญ่แล้วเข้าทรงข้างล่างสวยมาก
อันนี้คืออะไรวะเขาทำแหลมๆทำไมวะเนี่ย
ไหนอันไหน
เนี่ยเขาทำแหลมๆทำไม
อันไหนเนี่ย
เนี่ย แหลมอะไรแฟชั่นเหรอ
อ๋อ บางอันมันจะเป็นแบบ
ฉันงงมาก
พับๆอ่ะ
พับลงมา
พับแบบเปิดลงมาอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ
นี่แหละ แฟชั่นจีนเท่ากับอิสระ ลูกค้าสวยมาก
ไม่ทันว่ะ สวยมากลูกค้าทรงเอวสูงหมดเลยสวยมาก
ดูดิแม่น่ารักนะคะ
เดรสเด็กราคาเท่าไหร่คะ
5,500หมดยังไม่รู้ต้องถามแอดมินแม่
เด็ก 5,500ค่ะ ลูกค้าน้องแอปเปิลน้ำหนัก 40 กิโลค่ะ แต่ตอนนี้ลูกค้าลองแอดมินถามแอดมินแต่หนูว่ามันไม่มีหรือเปล่าอ่ะ ไม่รู้มีหรือเปล่าอ่ะลูกค้า
ไม่รู้
เพราะว่าตอนนี้ น้อง
50ลูกไปหมดแล้ว
ไปเยอะมากใช่
เอามาให้น้อง
สอบถามพี่แอดมินนะแม่
ตัวดำๆไปของน้อง
ดูดิ ลูกค้าสวยมาก
ลูกค้ามันไม่ได้สั้นแบบเสมอหูจู่ขนาดนั้นนะ
น่ารัก ใช่มันไม่สั้นนะลูกค้าเนี่ย
สั้นกำลังดีเนาะ
มัน ประมาณเลยก้นไปอยู่นะคะ
สั้นแบบใส่ได้จริง
ถ้าก้นเหี่ยวก็จะยาวกว่านี้ค่ะ
บ้าหรอไม่มี
ลูกค้าสวยเอาเป็นว่าสวย เนี่ยแหละตามที่เห็นเลย
คนเดียวหมด
ทรงสวยมาก
ก้นเหี่ยว <laughs> ก้นเหี่ยว
กางเกงกระโปรงก็เยอะนะ
ลูกค้าดูดิ อันนี้เป็นปิ้นๆน่ะลูกค้
น่ารักว่ะ
าหนู
เนี่ย พี่ไปซื้อมือหนึ่ง200
ใช่150 200ไม่ต่ำกว่านี้แน่แม่ หนูบอกเลยผ้าไม่ขี้ไก่ขี้กาอะไร
อันนี้คือแบรนด์ปะเนี่ย
เท่าไหร่คะขออีกรอบ
เลขอะ ลูกค้าพาราที่3900รีวิวเหลือเพียง3700ค่ะ
แบรนด์แน่
โอ้ยน่ารักเนี่ยโคตรแคมปิ้งโคตรแคมปิ้งโคตรเดินป่า
สวยนะ ต้องเอา อ่ะหมุนไปอีกที กระเป๋าเด็กมีแม่รีบสั่งจะหมดแล้ว
นี่จ้ะลูกค้าตัวนี้กระเป๋าเด็กอะ
บอกหมดไป 2 วันปวดหัวเลย
หมดไปเพราะว่าอะไรหาไม่เจอเท่ากับหมด <laughs> อันนี้จริงลูกค้าถ้าหนูบอกว่าหมดลูกค้าลองถามแอดมินดูใหม่
ลองถามซ้ำใหม่อีกที
เพราะว่าอะไร
อร่อยพี่
เผื่อมันงอกออกมาได้
วันนั้นน่ะไม่เจอแต่วันนี้เจอแล้ว
วันนี้เจอแล้ว งานเราอะงอกๆหดๆลูกค้า
นี่ไงตัวเนี้ย ตัวจริง
เออสวย
ไซส์ใหญ่เยอะอะดีอะ
ใช่
นี่อะไรมิวส์อะคือเหมือนแบบ
ลูกค้าหนูมีอันนี้อีกอันหนึ่งด้วยนะ
แบรนด์อะแม่ มิวซี่
ลูกค้าเป็น
อุ้ยหล่น
ยีนสั้นอ่ะก็สวยเหมือนกัน
หมดแล้ว
แม่ตอนที่เราเปิดรีวิวอ่ะสวยเหมือนกันนะ
กระโปรง
ยีนสั้นอันนั้นก็ไซส์ดีเหมือนกันลูกค้า2,200เผื่อใครแบบอยากได้ยีนเนาะก็จะไปตรงนั้นได้เลยนะคะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ตัวเนี้ย
กระโปรงยีนมันใส่ได้ตลอดเวลาแหละ
จริงหนูยังชอบใส่เลย
ใส่บ่อยมากหนูไม่ออกกระโปรงยีนก่อนเนาะเออ
กระโปรงยีนหนูอะ item หลักหนูคือกระโปรงยีนสั้นเสื้อ LS
นึกไม่ออกใส่ได้ก่อนเลย
ดูดิแม่น่ารัก
ไปไวแล้วนะแม่
ช้า
น่ารัก
ใส่ดีมากใส่ใหญ่มาก
ไปดูดิ two-tone อะ
แม่หนูใส่ไม่ได้เลย
เว้ยเนี่ยพี่เปิ้ลน่าจะได้
กางเกงยีนสั้นมีไหมคะ
หมด
หมดเลยแม่เอากระโปรงยีนสั้นไปก่อนได้ปะหรือตัวนี้ไปก่อนได้ไหม
2-3วันได้ไหมเดี๋ยว US เข้ากู spoil แก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกค้ากางเกงยีนสั้นอะเมื่อกี้ลูกค้ามาเปิดไอตัวป้ายแดงอะ
ไฟแดงนั่นแหละเดี๋ยวมาใหม่สวยมากแซ่บมากสะอาดมากประมาณ 200 ตัว
สวย ใช่ใช่ลูกค้าถาม
10 บาทอะ
รู้
พี่เขาถามหนูว่า
อ้าว ไปแล้วไง
ไม่ใช่ เป็นอะไรเป็นกางเกงขาสั้น
พี่เขาถามหนูด้วยว่า
ที่ลูกค้าเขาสั่งมาเป็นขาสั้น ที่เปิดมาไม่ใช่กระโปรง
เขาซักมาแล้วหรือเปล่ากลิ่นมันเดียวกันหมดเลย
ใส่ได้มันกระโปรง
สวย
อะไรฉันไม่ได้พูดกับเธอ
ก็คุยด้วยอ่ะอยากคุยด้วยอ่ะ ไม่คุยไม่ได้หรอ
น้องอยากคุยด้วย
แล้วเดี๋ยวมาคุยกับหนูนะฝากซื้อข้าวนะหนูจะไม่เอามาให้
เออ
โอ้ยไม่แค่นี้ก็โดนไป5 บาทแล้ว
หนูจะคิดราคาเพิ่มขึ้น ไม่ได้
โดน 5 บาทเจอบวก
นะ
5 บาทอะไรยังไม่เห็นจ่ายเลย
5 บาทด้วยเหรอ
จ่ายไปแล้วจ้ะ
เจอบวก 5 บาทเหรอ
60 บาท
อะไรของพี่60อย่ามานะเรื่องเงินกับหนูไม่ได้นะ
เออ5 บาท 10 บาทเอาหมดอ่ะ
ลูกค้าดูที่นี่สวยอ่ะพี่เขา
แม่กะเสื้อดำยังอยู่ไหมเนี่ยแม่หายไปแล้ว
น่ารักมาก
เพราะว่าถ้าไม่มีคนดูหนู
แม่หายหนูก็หายเหมือนกันนะหนูบอกให้
ใช่หนูจะได้ไม่เปิดนะถ้าพี่ๆไม่ดูกันหนูก็จะปิดไลฟ์นะ
ช่วยด้วยดิ
กางเกงสวยมาก
ช่วยด้วยได้ไหม
สวยมากๆ ช่วยอะไร
เอาไม่ออก
สวยมากๆกางเกงไซส์ใหญ่เยอะด้วย
ใส่ได้ ลูกค้าตัวนี้นะยกกระสอบ 3,900 รีวิว 37 แม่ป้ายน้องแอปเปิลใครรับแจ้งได้เลยนะคะลูกค้า
น่ารัก ทีนี้ฉันใส่นะแม่น่ารักมาก
อุ๊ยเนี่ยนี่แหละทรงเนี้ยเขากำลังฮิตใช่ตอนนี้เขากำลังฮิตทรงบอลลูน
ตรงบอลลูน
อันนี้ต้องแขวน
น่ารักว่ะ จะสีดำมันดูยากนะแต่ว่ามันสไตล์มันน่ารักมากเนี่ยแต่กางเกงนะลูกค้าไซส์ใหญ่ด้วย
อุ๊ยสวยอ่ะ
เนี่ยไม่ทำไมมีแต่พี่จับได้อ่ะเกินครึ่งอ่ะเจอแต่ไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลย
น่ารัก ใช่ไซส์ใหญ่
ไซส์เล็กไม่ค่อยมีนะเนี่ย
ลูกค้าแต่เป็นค้าหมดนะ S M L X L
ใช่แจ้งก่อน
หนูจะบอกว่าจริงๆไซส์ S อะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ใช่ไซส์ S น้อยมากนะเนี่ย
จริงๆกลางๆเลยนะที่เห็
ตกลงมันดีหรือไม่ดีวะ
นจากอันนี้นะ
ไซส์ M ขึ้นเท่านั้นเลย
M ไข่ M ขึ้น
เน้น M ขึ้น
สำหรับหนู M ไข่ M ขึ้น
2023นี่คืออะไร
ปีไงอ๋อราคาเหรอ
อุ๊ยมีป้ายด้วย ป้าย
รหัสหรือเปล่ารหัสผ้าบางทีเขาไว้หยิบของทำรหัสผ้าไง
ใช่ ใช่ใช่ เพราะว่าถ้าเขียนภาษาไทยอังกฤษมาเอ้ยภาษาจีนมาเราก็อาจจะไม่รู้เรื่อง
โค้ด
รู้ดิ
เอวสูงปืด
ฟังออกแหละ
ทำไมพี่เป็นคนจีนเหรอ
ฟังได้
ไม่ใช่หรอก
ฟังได้ด้วยว่ะ
คนจีนเขาตัวขาวจ้ะ
ฟังได้โอ้พูดมาดิฟังได้
เออ
ฟังได้แต่แปลไม่รู้เรื่องฟังได้อย่างเดียวไง
เออฟังได้อ่ะไม่มีใครจะฟังไม่ได้ประเทศอะไรมาดิพูดมาดิ
ไปนอนปะ
เออ
โอ้ยใครก็ทำได้แล้วผมฟังได้อะ
ฟังได้ทุกอย่างอ่ะ พูดมาดิ
แต่รู้เรื่องหรือเปล่าอีกเรื่อง ก็แค่นั้น
งานโซจ้ะ สวยยันท้ายกระสอบนะคะลูกค้า
ต่อไปเปิดอะไรคะ
แม่จะดูอะไรต่อ อยากเปิดเสื้อดำพี่จะดูไหมไม่ดูหนูไปแล้วนะ งอนจ้ะ โอ้พี่ มันเป็นอะไร
น่ารักอะ
เหมือนกัน
ลูกค้าตัวนี้รหัส
นะ
SH4 ลูกค้าดูก่อน พี่ต้องเห็นไหมอะ
เห็นค่ะ สูงอีกหน่อยค่ะโอเคค่ะ
สูงแค่เนี้ยพี่
ลูกค้าตัวนี้นะคะตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่40กิโลป้ายน้องแอปเปิลค่ะ
เมตร 50
ป้ายน้องแอปเปิลนะคะลูกค้าราคาอยู่ที่ 3,900 บาทนะคะลูกค้า
สวยว่ะ
ลูกรีวิวเอาไปในราคา170เอ้ยไม่ใช่พูดผิด
3,700แม่ก็ฟังด้วยว่ะ
3700 ลูกใหม่ 3900 รวนไปหมดแล้วกู
สาวกูโคตรรั่วเลย
อ่ะลูกค้าแอปเปิลนะคะ อุ้ยเดี๋ยว 1,700 ลูกค้าเอฟตาแตกอ่ะ
เอาไม่ใช่ส้มเหรอ
นี่แม่ 3,700 นะ 3,700 นะ น่ารักมาก เอาไปเถอะคุ้ม เชื่อหนู ต้นทุนประมาณ 17-18 บาทลูกค้า
นี่มาจับบิ๊กตัวนึง
แม่เอาไปขาย3ตัวร้อยได้เลยเนี่ย มีหมดเลยนะคะ ลูกค้า S M L XL ไซส์ดีนะคะ
ดูค่ะอยากดูงานเสื้อดำ
ลูกค้าจ๋า
ได้แม่เอาไป
ได้จ้า
ไม่ใช่เสื้อยืดนะฮะ
เสื้อดำเป็นแฟชั่นใช่ไหมแม่
ได้อยู่ใช่ไหม
เอาดีๆนะไม่ใช่เสื้อยืดนะ
แม่เอ็กด้วยนะ
ใช่แม่หนู
แฟชั่นดำนะ
ใช่เป็นแฟชั่นดำนะ
ไม่ใช่เสื้อยืดดำนะใช่ไหม
ยืดดำไม่มีแล้วแม่
ใช่ไหมแม่ confirm ด้วย
ใช่ไหมแม่อยากดูเป็นแฟชั่นดำใช่ไหม ลูกค้ารายการดำหนูมีเป็นเดรสดำด้วยนะคะเดรสดำแล้วก็เสื้อแฟชั่นดำนะคะ ลูกค้าอยากได้ item ไหนนะคะ ลูกค้าสอบถามแอดมินมาได้เลยเผื่อบางรายการหนูไม่ได้ขึ้นไลฟ์ให้นะแม่บางทีหนูไม่มีของอ่ะ บางทีก็คือ
นี่อยู่แล้วขายดี
เราก็ไล่งานที่ลูกค้าอยากดูกันก่อนนะคะ
ขายดีลูกค้า
ไล่งานที่แม่อยากดูกันก่อน
บางตัวยังไม่รีวิวเราหมดแล้ว
จริง ได้เปิดลูกค้าวันที่ลูกค้าวันไหนที่หนูบอกลงของอ่ะแม่ดูของวันนั้นได้เลยเพราะว่าวันนั้นอ่ะหนูจะเปิดแบบหลายรายการมากๆใครเอาก็คือรีบเลยเพราะหลังจากนั้นอ่ะลูกค้าพอแม่เขาดูงานกันปุ๊บอ่ะเนี่ยวันนี้เราออก
โยน กองอื่นดิเดี๋ยวกลัวเขาขาดอีกทีนึง
วันนี้ออเดอร์หนูออกเป็นตัว
ลืมถ่ายรูป
ยืดขอบอ่ะลูกค้าเหมาหมดเลยนะคะแล้วก็ลิซ่ากางเกงลิซ่ายีนลิซ่าก็คือหมด
ถ่าย
ลูกค้าดูน้ำหนักหน่อย
เลย LS ด้วยนะคะ ลูกค้ามันหลายรายการเลยนะคะใครอยากได้อะไรอ่ะก็คือรีบเลยนะแม่
แปะ ขาดหมดแล้ว แปะอะไรวะของมันวะเนี่ย ไม่แปะ
ตัวนี้นะคะ ลูกค้าย้ำอีกทีค่ะ ลูกค้าเป็นกางเกงขาสั้นนะคะรวมแฟชั่นทั้งหมดเลยนะคะคละเอวคละไซส์นะคะ
สั้นครับรวมผ้า
ลูกค้า
แฟชั่นดำ
ราคาอยู่ที่ 3,900 นะคะลูกค้ารีวิวเอาไป
ให้น้องดาวรอดู
37 ค่ะลูกค้าป้ายนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวยกให้
SH4 ค่ะ Apple นะคะ